สวัสดีตอนเช้าครับ ตื่นเช้ามาตั้งแต่ตี 5นะคุณดู โอ้ยสิ่งที่เราไม่อยากเจอมันก็มาคือฝนตกเราก็ว่าอยู่ว่าเอ๊ะ มันเสียงอะไรเมื่อคืนเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นฝนตื่นเช้ามาจริงๆด้วยแต่ว่าที่จริงแล้วเขาน่าจะหยุดแล้วแหละแต่ว่าเป็นพวกน้ำที่มันเกาะอยู่ตามต้นไม้ไง ถ้ามองทะลุไปที่เราเล่นซิปไลน์ โอ้โหหมอกฟุ้งกระจายครับ จริงเราก็อยากจะได้ทะเลหมอกอะ แต่ต้องลุ้น ตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้7 โมงแล้ว เดี๋ยวลุ้นว่า มันจะเปิดออกมาไหมภายในอีก1 ชั่วโมงที่เรายังอยู่ที่เนี่ย ดู ตอนเช้า แดดเพิ่งกำลังขึ้นนะครับตอนนี้ The Rock View Point นะครับที่ภูผาม่าน ว้าวสวยงาม นะครับ เดี๋ยวมาดู ร่องเขาตรงนี้นะครับ เฮ้ย คุณมาทำกับผมแบบนี้ได้ไงเนี่ย
นั่งไงนั่งเลยนั่งเลย ต้อง3 2 action หน่อย5หน่อยทำมือหน่อย
โหเช้านี้นะครับมันเราเหมือนแบบ หลุดเข้ามาอยู่ในแบบหุบเขาแห่งเทพนิยายที่นี่ The Rock View Point ภูผาม่านนะครับ โอ้โหหมอกมาแบบหนักๆเลยครับ เพราะเมื่อคืนนี้ฝนตกเยอะมากตกแรงมาก ป่ะที่เราเห็นต่างๆด้านนู้นนะครับนั่นคือเป็นจุดที่เราเล่น zipline นะครับ เดี๋ยวมีให้ดูข้างล่างนี้ ครับจะเป็นอาคารนี่ที่เราเล่น zipline กัน เนี่ย โอ้โห
อยากได้รูปเท่ๆไหม
อยากได้สี่รอสักครู่
ไปยืนอยู่ตรง
ก็จะได้จะชั่วโมงหนึ่งกว่าจะไปถึงนู่น ก็อยากไปอยู่นะถ้าเรามีเวลา เดี๋ยวจะโหนสลิงไปในบัดนาว ดูครับ เดี๋ยวผมพาดูห้องทั้งหมดนะครับมี 27 ถ้าเกิดว่าเนี่ยคือสุดท้ายหลังนี้นะเป็นเบอร์ 27 ก็คิดว่าทั้งหมดน่าจะมี 27 ห้องนะครับแล้วห้องชุดนี้ จะมีห้องน้ำในตัว แล้วก็เป็นเตียงคู่นะครับ แล้วเขาจะมีแบบพื้นที่เนี่ยให้แคมปิ้งอะไรพวกนี้ เดินไปท่ามกลางธรรมชาตินะ ไปดูแล้วไม่ได้มีห้องที่ว่า ไม่มีห้องน้ำในตัว เป็นห้องน้ำรวม นะครับ โอ้ยหมอกฟุ้งแต่เช้าเลยอะ เราไม่ชอบแบบเนี้ย <laughs> เราอยากให้มันมีแดดแล้วฝนดันทะลึ่งมาตกตอนไหนก็ไม่รู้ ตอนกลางวันตอนกลางคืนเขาไม่ตกมันมาตกตอนไหนก็ไม่รู้นี่ ดู ห้องทั้งหมดนะครับ จะเรียกว่าห้องอะไรดีอะเรียกว่าห้องแคปซูลได้ปะ ไอ้คืนละเท่าไหร่เนี่ยมันก็บอกไหมมันไม่แน่นอนนะครับ ตามช่วง เทศกาลเขาเรียกว่า low high season อะไรพวกเนี้ย เนี่ยถ้าเป็นห้อง โซนเนี้ย คือ ไม่มีห้องน้ำในตัวครับแล้วก็จะใช้ห้องน้ำรวมที่อยู่ด้านบนด้านขวามือ ตอนนี้เป็นห้องน้ำรวม จะอยู่ตรงนี้ เข้ามาอาบน้ำกันที่นี่ แล้วยังมีชั้นบนอีกนะ โอ้ยเป็นไม่ไหวเดินนะครับ พอพูดถึงห้องน้ำรวมอ่ะโอเคเดี๋ยวพามาดูนะครับนี่ จะแยกเป็นชายหญิงก็โอเคแหละแต่มันก็อยู่ในโซนเดียวกันแหละอ่ะไปดู นี่ครับ โอ้มีคลิปของผมให้ด้วย นี่ ดูห้องอาบน้ำ ด้านนี้ก็เป็น ห้องส้วม นี่ เป็นห้องอาบน้ำ มี ไม่รู้ว่าเรื่องของอุณหภูมิน่าจะเป็นออโต้ โอเค นี่ห้องผู้ชายนะครับ เดี๋ยวห้องผู้หญิงเดี๋ยวดูก่อนนะ มีคนอยู่ไหม ขออนุญาตนะครับน่าจะไม่มีใครอยู่ นี่ครับ จะเป็นห้อง อาบน้ำเหมือนกันห้องผู้หญิงนะครับ นี่ โอเค ป่ะเราอยู่นานไม่ได้เผื่อมีคนเขาอยู่เดี๋ยวเปิดออกมาตกใจหัวใจวาย เดี๋ยวเราจะเป็นฆาตกร โอเค นี่เรามารีวิวห้องพักของเรานะครับ ไปห้อง A25 ปื๊ดเข้ามานี่
A หรือ R
เป็นมุมน้ำชา
R 25
ผ้า เช็ดตัวรองเท้า เฮ้ย ปื๊ดเข้ามาเฮ้ยนี่อะไร เฮ้ยห้องอาบน้ำ มีห้องขี้เปิดด้วย เอ้ย มีห้องขี้ อันนี้เอ้ย โอ้ เปิดก็แบบอะไรเยอะเหลือเกินก็ไม่รู้ ที่นอน โอ้ ว้าว นี่ เตียง
ว้าว
โอเค
ว้าวว้าว ว้าวว้าว
ทุกคนครับเดี๋ยวมาดูสภาพห้องน้ำของเขานะครับ คือที่นี่เนี่ยต้องบอกว่ามีห้องที่มีห้องน้ำในตัวแล้วก็เป็นห้องที่มีห้องน้ำรวมก็คือไปใช้ห้องน้ำข้างนอกตามที่คลิปที่ให้ดูแหละครับทีนี้ห้องน้ำ ครับคุณดู เขาทำอะไรของเขาเนี่ย คืออาบน้ำอยู่ข้างใน <laughs> คือจะทำมันงั้นก็คือไม่ต้องมีประตูก็ได้นะ ดูครับ คือปกติไอ้ตัวนี้เนี่ยด้านเนี้ยมันต้องแบบขึ้นแบบเนี้ยเนี่ยมันต้องขึ้นแบบนี้ถูกไหมก็คือเหมือนข้างนอกกับข้างในอ่ะ มันไม่อันนี้กันเดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ยมันต้องแบบเนี้ย อันตัวเนี้ยมันต้องอยู่ข้างนอก แต่ที่นี่ มันเป็นแบบเนี้ย เอ้ยจะมีไว้ทำไมเนี่ยมันก็เห็นหมดดิตายแท้โอ้โห ดู